สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบหก เมษายน เรามาเริ่มข่าว chelsea ช่วงเย็นกับข่าวนี้ ทูเคิ่ลเชื่อกัลลาเกอร์อยู่ในแผนอนาคตของทางสิงห์บลูอยู่นะ โดยงานนี้ทางโทมัสทูเคิลนะครับผู้จัดการทีม chelsea เชื่อมั่นมาว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์กองกลางที่ปล่อยให้คริสตัลพาเลซยืมตัวไปใช้งานจะกลับมาเป็นส่วนสำคัญของสิงห์บลูได้ในอนาคต โดยกาลาเกอร์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการเล่นกับทางพาเลซด้วยสัญญายืมตัวจากทาง chelsea ในรายการนี้โดยทำไปทั้งหมด แปด ประตูจากทุกรายการและก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยเมื่อถูกถามถึงอนาคตของกองกลางไว้สักปีนี้ทูเคิลตอบว่าผมเชื่อว่าคอนเนอร์จะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของผู้เล่นเราและก็มีบทบาทในทีมทีมนี้ทว่าผมไม่ได้เป็นคนเดียวที่ตัดสินในเรื่องนี้ เราจำเป็นต้องพูดคุยร่วมกับทุกคนหลังจบฤดูกาลนี้และดูว่าอะไรคือสิ่งที่คอนเนอร์ต้องการทีนี้คอนเนอร์กาลาเกอร์จะไม่สามารถลงช่วยพาเลซดวลกับทาง chelsea ในศึก เอฟ เอ คัพรอบตัดเชือกในวันพรุ่งนี้เนื่องจากเป็นการเจอต้นสังกัดจริงในครั้งนี้ โค้ชล้อเลียนเมาส์หลังมาดริดเคลียร์ chelsea ตกรอบแชมเปี้ยนลีก โดยโทนี่โครสกองกลางชาวเยอรมันของเรอัล มาดริดนะฮะแซงการการล้อเลียนเมสันเมาส์กองกลางของ chelsea หลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายเลกที่สองเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยงานนี้ได้ผมทางวันอังคารที่ผ่านมานี้ chelsea ตกรอบแปดทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบน่าเจ็บใจโดยก่อนเกมเลกที่สองนั้นพวกเขานั้นพ่ายแพ้กับทางเรอัล มาดริดไปสามต่อหนึ่งจากแฮตทริกของคาริมเบนเซม่าที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และก็ทีมของโทมัสทูเคิลต้องพยายามสุดชีวิตในการเล่นที่ซานติอาโกเบร์นาเบลและไม่มีใครคิดว่าพวกเขาจะเข้าใกล้การผ่านเข้ารอบด้วยซ้ำไป แต่ช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ของการแข่งขันทาง chelsea นั้นกลับเป็นฝ่ายที่นำโด่งอยู่ สามต่อศูนย์ โดยได้ประตูจากทางเมสันเมาส์ อันโตนิโอ เบรดิเกอร์ และก็ชิโมแวนเนอร์ และสกอร์รวมตอนนั้นคือ สี่ต่อสาม ถ้าหยุดอยู่แค่นี้พวกเขาจะเป็นฝ่ายผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศแต่ทางมาดริดนั้นก็ตกเป็นฝ่ายตามหลังได้ไม่นาน ห้านาที หลังแวนเนอร์โซโล่เดี่ยวเข้าไปยิงอย่างยอดเยี่ยม และเจ้าถิ่นก็ไม่ได้ประตูจากตัวสำรองอย่างทางโรดริโกโกเอส และนั่นทำให้เกมต้องต่อเวลาพิเศษ โดยที่เบนเซม่าทำประตูชี้ขาดส่งแชมป์ยุโรป สิบสาม สมัย ไปสู่รอบรองชนะเลิศอีกครั้ง อย่างไรก็ตามหลายคนบ่นเสียดายที่ทีมต้องตกรอบไป โดยทั่วไปแล้วเกมนี้เล่นกันอย่างค่อนข้างที่จะแฟร์ๆแม้ว่าทางโทนี่โครสจะแสดงอาการไม่มีน้ำใจนักกีฬาอยู่นิดหน่อย หลังจบเกมเมื่อล่าสุดมีคลิปนะฮะแสดงความคิดเห็นว่ากองกลางชาวเยอรมันรายนี้ได้แสดงท่าทางล้อเลียนเมาส์แข้งของทาง chelsea ในครั้งนี้ หลายคนสงสัยว่าทำไมโครสถึงเลือกจะล้อเลียนเมาท์มีความหลังเล็กน้อยนะฮะระหว่างพวกเขาทั้งคู่ในรายการที่แล้วที่เรอัล มาดริดและก็ chelsea พบกันในรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกและปรากฏว่าทั้งคู่นั้นสาดน้ำลายกันไปมาโดยก่อนเกมเลกที่สองที่แซมฟอร์ดบริดจ์โครสพูดถึงความอันตรายของ chelsea ทำนองมาว่าไม่เคยหวั่นไหวอยู่แล้ว สิบห้า ปีที่เล่นฟุตบอลมาผมไม่เคยกังวลอะไรมากมายซะจนนอนไม่หลับหรอกนะและพวกเขาก็แสดงเห็นมาว่ามาดริดเนี่ยเล่นเป็นทีมพวกเขามีโค้ชชาวเยอรมันดังนั้นผมก็เลยไม่แปลกใจในเรื่องนั้นพวกเขานี้ตั้งรับได้ดีและก็มีความเร็วในแดนหน้านั่นคือจุดแข็งของพวกเขาในครั้งนี้ ดังนั้นเมื่อ chelsea ได้รับชัยชนะ สองต่อศูนย์ และเมาส์เป็นหนึ่งในผู้ทำประตูจึงตัดสินใจตอบโต้กับทางโค้ชโดยเขากล่าวว่าผมเห็นผู้เล่นคนหนึ่งของพวกเขาพูดก่อนหน้านี้มาว่าเขานั้นไม่เคยกังวลใจอะไรมากมายซะจนนอนไม่หลับฐานะบุคคลนะแต่ฐานะทีมพวกเขาจะเป็นต้องกังวลให้มากกับฐานะทีมเราจะทุ่มเทกันที่สุดเราป้องป้องด้วยชีวิตของเราแต่มันไม่จบแค่นั้นวันรุ่งขึ้นหลังการให้สัมภาษณ์ของเมาส์โดยมีการทวิตมาว่าผมยังนอนหลับสบายดีแต่เมื่อวานนี้ทำไม่ดีนะยินดีด้วยขอให้โชคดีนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกของคุณดังนั้นเมื่อคืนนี้เป็นวันอังคารที่ผ่านมาจึงดูเหมือนว่าโค้ชได้แก้แค้นเป็นการส่วนตัวไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ทูเคิลเห็นด้วยกับคล็อปเรื่องโปรแกรมนะ โดยโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมของทาง chelsea เห็นด้วยกับทางเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool ถึงเรื่องโปรแกรมการแข่งขันในปัจจุบันที่อัดแน่นมากจนเกินไปโดยหงส์แดงมีการเรียกร้องไปยังพรีเมียร์ลีกให้มีการขยับโปรแกรมในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ที่ทีมต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิลโดยต้องลงเล่นเป็นคู่แรกของวันเสาร์หลังจากที่ต้องพบกับทางบียาร์เรอัลในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคืนวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนงานนี้ทางทูเคิลเห็นด้วยกับทางคล็อปนะฮะถึงโปรแกรมการแข่งขันทุกวันที่มีการเรียกร้องจากนักฟุตบอลอย่างสูงจนเกินไปมันยากมากเลยนะและเป็นการเรียกร้องที่สูงมากทูเคิลได้กล่าวเรานั้นเพิ่งดูนาทีที่ลงเล่นไปในฤดูกาลนี้และเราเป็นทีมที่ลงเล่นมากที่สุดแล้วเรานั้นลงเล่นในการต่อเวลาพิเศษมันเลยสูงขึ้น มันเป็นการเรียกร้องที่สูงเป็นอย่างมากแต่มันก็คือสิ่งที่เรานั้นเลือกเข้าสู่เกมนี้เพื่อทำมันซีซั่นนี้ chelsea ลงเล่นไปแล้วทั้งหมดห้าสิบสามเกมทุกรายการและก็ยังมีอีก เก้าถึงสิบ เกมที่ลงสนามขึ้นอยู่กับเกม เอฟ เอ คัพในวันอาทิตย์นี้ว่าจะชนะและผ่านเข้ารอบได้หรือไม่ในครั้งนี้ ทูเคิลอัปเดตความพร้อมของลูกากูและสาเหตุที่รอบรองชนะเลิศมาได้ถูกจังหวะจริงๆโดยโทมัสทูเคิลมองว่าเป็นเรื่องดีนะที่ทีมของเขาได้กลับมาแข่งขันหลังจากตกรอบอย่างน่าเจ็บปวดในรายการยุโรปโดยมีเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศรออยู่ซึ่งบอสก็หวังว่าโรเมลู ลูกากูจะสามารถมีส่วนร่วมกับทีมได้โดยบอสให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะฮะที่เขาแพร่มในวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยก่อนจะอัปเดตความพร้อมของทีมเขาเนี่ยเปิดเผยถึงสภาพอารมณ์ในแคมป์ chelsea หลังชัยชนะอันน่าประทับใจที่มาดริดแต่ไม่เพียงพอที่จะส่งพวกเขาผ่านเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนลีก เราทุกคนอยู่ในจุดกึ่งกลางในแง่ของความมั่นใจ มันเป็นผลงานที่น่ามหัศจรรย์มากเลยนะและก็คงเป็นแบบนั้นตลอดไปแต่ความรู้สึกนั้นช่างขมขื่นเรารู้ว่าเรานั้นสามารถเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่เข้ารอบรองชนะเลิศเป็นความรู้สึกที่แปลกดีครับเรามีงานใหญ่ในการบุกไปเยือนเรอัลมาดริดและก็เอาชนะให้ได้อย่างน้อยสองประตูนักเตะก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันเราไม่ได้คุยกับพวกเขามากมายนักตอนนี้เราต้องลงฝึกซ้อมซึ่งเราจะทำกันเต็มที่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับวันอาทิตย์นี้พวกเราแก้ตัวจากผลงานสองนัดที่เจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดและก็เรอัลมาดริดในเลกแรกเราคว้าชัยในสองเกมและนั้นตอนนี้มีเกมน็อกเอาท์ที่สำคัญรออยู่ที่สนามเวมบลีย์ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแล้วมีรางวัลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่รออยู่ไม่ใช่ในเกมปกติพรีเมียร์ลีกเพื่อจะเป็นการเก็บคะแนนเท่านั้น ส่วนข่าวอาการบาดเจ็บของทีม chelsea น่ะเหรอสำหรับความพร้อมของการเลือกนักเตะในวันอาทิตย์นี้ทูเคิลเปิดเผยมาว่าลูกากูกลับมาลงซ้อมบนพื้นหญ้าแล้วหลังไม่มีส่วนร่วมในเกมบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันและก็ทางเรอัล ซึ่งทางโรเมลูเนี่ยกลับมาซ้อมเมื่อวานนี้มาดูกันว่าเขาจะมีอาการอะไรอีกหรือไม่ทุกคนยกเว้นแต่ทางเบซิเวลกับทางคารามัสซันโอดอยดูโอเคกันหมดแล้วเรายังคงต้องซ้อมกันอีกสองครั้งดังนั้นก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปครับ โดยทูเคิลก็ถูกนักข่าวถามเขาทราบข้อมูลใดๆหรือไม่หลังเส้นตายวันยื่นข้อเสนอขอซื้อสโมสรผ่านไปนัดเมื่อวานนี้เดี๋ยวเขาได้บอกว่าเรียนตามตรงนะครับผมไม่รู้อะไรเลยมันยังอยู่ในกระบวนการและผมก็ได้ยินมาว่าการเจรจากับทางรัฐบาลนั้นยังดำเนินการอยู่ผมยังคงไม่ได้มีส่วนร่วมซึ่งผมก็ยินดีนะเพราะตอนนี้เรามีหลายเรื่องให้โฟกัสสมาธิของเราอยู่ตรงจุดนั้นเราหวังว่าสิ่งต่างๆมากมายจะได้รับการแก้ไขโดยเร็วที่สุดเป็นไปได้เพื่อความชัดเจนแต่ผมเข้าใจมันว่ามันไม่ง่ายเลยในครั้งนี้ ทูเคิลขอโทษซึ่งหน้ากาลเกอร์ในการขวางตัด เอฟ เอ กลัวจะสร้างงานในครั้งนี้ โดยโทมัส ทูเคิลเฮดโค้ชของ chelsea ได้เปิดใจมาว่าเป็นคนที่เปิดอกคุยกองกลางคอนเนอร์กาลเกอร์แข้งปล่อยยืมสู่คริสตัลพาเลซเพื่อจะขอโทษกรณีปฏิเสธอนุญาตนะฮะในการลงเตะดวลต้นสังกัดแม่รอบรอง เอฟ เอ คัพเพราะหากไฟเขียวกลัวจะสร้างปัญหาแก่สิงห์บลูโดยการรายงานจากทาง โก ดอท คอม ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วว่า The Eagle ส่งคำขอเป็นกรณีพิเศษไปยังศูนย์ฝึกคอบแฮมเพื่อหวังว่า chelsea จะยอมเปิดโอกาสให้มิดฟิลด์ฟอร์มร้อนแรงรายนี้ได้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์กับทางพาเลซเข็นทีมเข้าชิง เอฟ เอ คัพอย่างไรก็ตามผู้บริหารสิงห์บลูบอกปัดไปนะฮะเนื่องจากมองว่าเป็นไปตามมารยาทสำหรับนักเตะที่ยืมตัวที่ไม่สามารถเจอต้นสังกัดแม่ได้โดยกรณีที่ยอมกันได้ก็คืออยู่ต่างดิวิชั่นเท่านั้นล่าสุดทางทูเคิลนั้นขอเป็นคนชี้แจงกรณีดังกล่าวและก็เป็นตัวแทนของสโมสรได้กล่าวขอโทษไปยังแข้งไว้สักเป็นรายนี้แล้วบอกว่าเกมที่แวมบลีย์เนี่ยคงจะให้ไม่ได้จริงๆนะ ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทางคอนเนอร์ กาลาเกอร์และก็สังเกตเห็นความผิดหวังของเขา เราเจอกันเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนช่วงหลังโปรแกรมทีมชาติ และบังเอิญเจอกันที่ภัตตาคาร ก็ได้พูดคุยกัน ประเด็นนี้ถูกยกขึ้นมา ซึ่งผมขอโทษเขานะฮะ เพราะทราบว่าหมอนั่นจริงจังกับการแข่งขันมากแค่ไหน ส่วนตัวก็ชอบเขาเป็นอย่างมาก ผมรู้จักบุคลิกหมอนั่นดี มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เขาอยู่กับพวกเราในช่วงปรีซั่นนั่นคือแนวทางของเรื่องที่เกิดขึ้น เราลงเล่นเพื่อจะเอาชนะ และกฎก็ชัดเจนตอนที่เราทำสัญญายืมตัว เข้าใจปาทริกวิเอราอย่างเต็มที่ รวมถึงความผิดหวังของคอนเนอร์กันอีกด้วย แต่นี่คือกฎที่เราตั้งขึ้นตอนส่งเขาไปเล่นแบบยืมตัว และเรานั้นก็ไม่อยากจะต้องเจ็บปวดกับกฎของเราเองด้วย ซึ่งเคสของทางกาเลเกอร์นั้นอดเจอทีมเก่าเกิดขึ้นแล้วสองหน เกมลีกโดยปรากฏมาว่าพาเรตแพ้โดยระม่อมไปศูนย์ต่อสาม ที่แซมฟอร์ดบริดจ์และก็ศูนย์ต่อหนึ่ง ที่เซลเฮิร์สพาร์คในครั้งนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปครับ